เท่าไหร่เชียว
โอ้ย
จะให้สักเท่าไหร่เชียว
ไม่เราเราคาดหวังกับเขาเท่าไหร่ก่อน
ไม่เคยคาดหวังอะไรจากเขาอยู่แล้ว
โอ้
ขอแค่เขาแบบยินดีกับเราเราก็ดีใจแล้ว ยัง
อย่า
เดี๋ยว เดี๋ยวพูดเหมือนพูดเหมือนแอลแล้วพูดเหมือนแอลแล้ว
อย่าอุ้ย เออ
ยัง ยังยัง
เออ
แต่เขาเป็นลูกชายร้านทองเลยนะ
ครับผม เออผมก็มีรู้จักร้านทองอื่นอยู่ไม่ได้รู้จักแค่เจ๊กุ้ง
เออ มันมันพอพอเป็นอย่างเงี้ยหลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยมันเหมือนกดดันเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเหมือนเป็นคู่ต่อไปที่ต้องโดนเพ่งเล็งแล้วแหละเอาง่าย
อ๋อไม่เราก็เราก็เราก็ไม่ ไม่มีใครกดดันเราได้หรอกครับอืมถ้าเกิดเราถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าเราเรามีแผนอะไรยังไงตั้งใจจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่า
ก็ก็ ก็จริงๆต้องดีใจกับเจมส์กับโฟมด้วยงานน่ารักมาก เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อ่าจบเออ
เจมส์เจมส์งานน่ารักมากแล้วสนุกมากจริงๆอืมโบขาพลิกไปเลยอ่ะ
เขาดูเหงาๆไหมวันนั้นเห็นหลาย
อืม
ๆ คนเขาไปเป็นคู่เขาไปคนเดียว
ใครพี่เกตเหรอ
พี่ชายเราพี่ชายเราอะ
ไม่ไม่ไม่เขาเขาเขาเป็นคนที่ เอ่อหาความสุขได้กับทุกๆจุดอยู่แล้วพี่เกต
แล้วเราเราเราแล้วคู่เราเหมือนกันโบก็สร้างมีมทุกงานเหมือนกัน
ใช่ก็สนุกมากคือแบบไป entertain แขก โบก็คือไป entertain แขกอีกหนึ่งเป็นเป็นแบบเออแสดงโชว์หน้าเวทีอะไรอย่างงี้เพราะว่า
เป็นนักเป็นนักโชว์ครับ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเออแขกทุกคนค่อนข้างช่วงแรกไงเขาอาจจะเขินๆอายๆกันอยู่ก็เลยโบก็เลยต้องแบบ feel เปิดฟลอร์นิดนึงอืมเขาชอบเต้นอยู่แล้วเขาสนุกอยู่แล้ว
เออแต่นี้มันเหมือนทำการบ้านไปหรือเปล่าเผื่อมาถึงคิวเราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอะไรแบบ เซอร์ไพรส์แตกต่างจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดในอนาคตถ้าเกิดว่ามี
แต่ก็ไป entertain คุณแม่ด้วย
ใช่ก็คุณแม่แม่โบไปด้วยครับผมแต่แม่ก็มีเพื่อนคุยเยอะแม่ก็มีเพื่อนคุยเยอะ
เห็นคลิปที่หลายๆคนแบบแซวที่น้องโบพาคุณแม่ทำท่า twerk อะไรอย่างเงี้ยวันเกิด
วันเกิด
อ๋อวันเกิดวันเกิดแม่ผมอืมก็
คุณแม่
ไม่อยากจะเชื่อสายตาเหมือนกัน
ไม่อยากจะ
เออ
มันยังไงมันมันมันเกิน
ที่ที่เห็นคุณแม่ทำ
เออไม่ได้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 อยากจะเชื่อสายตาว่าโบสอนแม่นะแต่ไม่อยากจะเชื่อว่าแม่ก็ทำ เออ
เออ
มันเกินความคาดหมายไปเยอะไหม
เพราะไม่ เพราะจริงๆเออก็ เราคือเห็นหลายๆอย่างผมคือตั้งแต่ตั้งแต่คบกับโบอ่ะ ผมเห็นหลายๆอย่างจากครอบครัวผมที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน
เออ
จากสมาชิกในครอบครัวจากคุณพ่อคุณแม่เงี้ยก็เห็นหลายๆอย่างที่ปกติเขาไม่ทำแบบนี้นี่หว่า ปกติเขาขี้ขี้อายนี่หว่าอะไรเงี้ยทำไมทำไมวันนั้นเด็กแม่แม่โอ้โหเห็นไหม
อ่า
ปั๊บปั๊บปั๊บอย่างกับน้องเกล
แล้วแฟนเราไปไปละลายพฤติกรรมแม่เราอย่าง
คือ เออเออ
ก็ก็อาศัยจังหวะชุลมุนแบบผู้ใหญ่กำลังสนุกกันอยู่อะไรเงี้ยเขาเข้าไปมามาอันนี้อะไรเงี้ย
เออ
เออได้ถามได้ถามคุณแม่ว่าเป็นไงบ้างหลังจากไวรัลนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย
เลิศ
คือวันนั้นแม่ไม่เมื่อไม่นานมาเนี่ยคือแม่ผมอายุเยอะแล้วเนาะเข่าเข่าเริ่มไม่ดีเพิ่งไปฉีดยามา เออ
ลองประสิทธิภาพ
โอ้โหหรือเปล่า
จริงๆ
ยาหรือเปล่า
ก็คือลองยาผมว่านี่คือลอง
ลองยา
ลองยา
ยาแม่ก็อาจจะอยากลองยาด้วย
เออ
เอาใหญ่เลยวันนั้นบอกไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลย
เออ
ผ่านมาสิบวันเมื่อเช้า
โอ้ย
โอยเหรอ
เริ่มปวดเข่าแล้ว
โอ้ย
คุณแม่ว่าได้ดู feedback บ้างไหมคะ เพราะว่าหลายๆคนก็ชื่นชมว่าคุณแม่ก็น่า
ก็คงจะมีได้ดูบ้างแหละครับแม่แม่แม่ก็เป็นคนชอบท่องโซเชียลอยู่เขาก็คงตลกกับสิ่งที่ คลิปคลิปเขาอ่ะมันตลกอ่ะ เหมือนนี่เลยสิบวันผ่านไป
อันนั้น
หยุดเดี๋ยวนี้
อ๋อขอโทษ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 
เออ
อ่ะหลายคนจะบอกว่าเหมือนโบก็คือเข้าได้กับครอบครัวเราแบบ
เรียกว่าไม่ใช่แค่ครอบครัวเล็กหรอกครับเขาคือเขาก็ฮะ
เหมือนเราเป็นคนนอกไหม เหมือนเราเป็นคนนอกแทน
เออ <laughs> เออใครลูกใครใครลูกแม่
ใครรู้แม่
แต่ว่าก็เล็กว่าโบเขาเป็นคนที่สนุกสนานอยู่แล้วเนาะเขาก็เข้าได้กับเขาอยู่เขาอยู่ในสังคมไหนก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เป็นคนที่
เออ
เรียกว่าเขาเป็นคนที่ เขาชอบเห็นคนอื่น มีความสุขอ่ะเขาก็อยากตัวเขาจริงๆก็ตลกอยู่แล้วด้วยแล้วแบบประกอบกับการที่เป็นคนชอบชอบแบบ entertain ชอบให้คนรอบข้างมีแต่รอยยิ้มอะไรเงี้ยมันก็เลยเรียกว่านี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของโบที่ที่ทำให้เล็กประทับใจในตัวเขา
ดีใจไหมที่แฟนเราคนรัก คุณรักไปไหนคุณก็รักอะไรอย่างเงี้ยคุณก็
คนรักขนาดนี้
เอ็นด
ชม
เออูคนเอ็นดูคนเอ็นดูคนจะเอ็นดูเพราะว่าเนี่ยเรียกว่ามันคือมันคือ basic ของนิสัยของโบที่แบบอยากให้อยากให้อยากเขาไปอยู่ตรงไหนก็อยากให้คนรอบๆ happy อะไรเงี้ย
เออ
แต่หลังๆมาเขาก็ไปสุดสุดทุกทางเหมือนกันนะเวลาแบบนี้แต่ละ เขาเรียกว่าแต่ละเหตุการณ์เลย
เหมือนไปที่ไหนก็สร้างมีมอะไรเงี้ยสร้างสร้างสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมา
เออ ขยัน
คือหมายหมายเชิญงานเนี่ยเขาเยอะไหมแต่ละแต่ละวีคอะไรเงี้ยเพื่อนคนนั้นจะชวนปาร์ตี้เออ
เออ มีใครเจาะจงมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าวันหลังต้องจ้างละ เรียกว่าหลังบอก
อ๋อ
บอกเบบีคิดค่าตัวหน่อยไหม
เออ
แบบเออชวนไปงานแต่งรู้เป็นเพื่อนแต่ว่าเราไปแล้วเราเหนื่อยนะ
เออ <laughs> ต้องต้องมีเรทราคาไปงานแต่งด้วยเหรอ
ก็มีเลน
เออ rate ราคาไปงานแต่งเออโบอาทิตย์หน้ากูแต่งว่ะ
เออ เออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่ง proposal ไป
ภูมิใจไหมคะภูมิใจในตัวแฟนเราไหม
<laughs>
ก็ภูมิใจภูมิใจรู้สึกว่ารู้สึกว่า คนแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆเออ หายากนะ
หายากสิ
อ่า
เออหายากมากคือแบบเป็นเป็น rare item สุดๆอ่ะแบบสวยตลก
แหละ
เออ
ร้องเพลง
เออ
เออ
เดินแบบ
แสดงว่าเราโชคดีมาก
อะไรอีกอะไรอีก
ใช่แต่ไม่แต่แต่ผมเองก็มีเออเออผมก็ทำอาหาร
ๆเออ
เออหล่อ
เออ
เออ
เอ่อถ่ายรูปได้เออ
อันนี้ เออ
เอ่อจัดแจงเก่งอะไรเงี้ยผม
อ่า
อ๋อ
ผมก็อบอุ่นอยู่
แสดงเขาก็โชคดีเหมือนกัน
โชคดีทั้งคู่
เออ
โชคดีที่ได้เจอกัน
เออ
อันนี้ถามถามถามมาแล้ว
อันนี้เราไม่ได้บอกใช่ไหมเราอวด
แสดงแสดงว่าเหมือนคนเหมือนกันจะได้เจอกันอะไรอย่างงี้ถูกปะ
สีเสมอกัน
ใช่
<laughs>
เออ
อ่าเดี๋ยวนะปีนี้ปีนี้จะได้ลุ้นไหม
อะไรครับผม
ปีนี้จะได้มีโอกาสได้เห็นไหม
ก็เดี๋ยวจะมีละคร on ครับผมปีนี้ก็ก็ยังไงฝากฝากด้วยใช่
อ่า ไปละครเลย
ไปละครเลย
ไม่ไม่พูดถึงเรื่องละครเนาะ
แหมอเล็ก
ไม่รีบ
<laughs> ยังไม่รีบครับผมก็ก็ จริงๆเราก็อยากให้น้องได้ทำงานเต็มที่ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้ว จริงๆมันมันเหมือนแบบสมมติคนกำลังมาเรือกำลังมาเราจะเอาไม้ไปขวาง คือไม่ไม่ได้หมายความว่าการการแต่งงานจะเป็นการขวางแต่ว่ามันก็คือเราต้องจากเราก็ต้องแบบ เอาเวลาที่เราทุ่มเทกับงานมาเพื่อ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 แบบเตรียมพร้อมอะไรเหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ก็อยากให้อยากให้น้องได้ทำงานเต็มที่ก่อนแล้วพอเดี๋ยวเราเริ่มมีเวลาค่อยมาค่อยมาจัดแจงอะไรพวกนี้กันครับผม
แล้วเวลาไปงานบ่อยๆเนี่ยเขามีแบบ มีแบบว่ากระซิบกระซิบเฮ้ยแบบนี้มันน่ารักดีนะงานแบบนี้มันน่ารักดีนะอะไรเงี้ยมีแบบไปเปรยไว้บ้างไหม
ก็มีมีทั้งดีอง ดี เอ็ม แบบส่งส่งมีแบบส่งส่งให้กันดูบ้างว่าแบบ ว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเร็วๆนี้แต่ว่ามันก็คือ มันก็คือเป็นการคุยกันในสำหรับคนที่คบกันอ่าเก็บข้อมูล
เก็บข้อมูล
อ๋อเริ่มมีแบบงานนี้สวยดีอันนี้ก็มีแล้วใช่ไหม
ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้อืมใช่ อ่าโอ้ได้ละได้ละใช่ไหมโอ้แบบประมาณว่าแบบโอ้ได้ละได้ละเอามือถือลงละ
ก็เลิศก็เลิศ ยังไม่เอาลงนะ
<laughs>
ขอย้อนไป moment โอมเจมส์นิดนึงวันนั้นบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าคนก็ชมอาเล็กบอกว่างานน่ารักมากเขาแบบใส่ใจทุกรายละเอียดเลยไหม
คือคือเล็กรู้สึกว่ามันมันน่ารักมากด้วยความ ด้วยเรื่องราวของคนทั้งสองคนนะคือไอ้บรรยากาศอะส่วนหนึ่งบรรยากาศมันก็คือน่ารักอยู่แล้วแล้วอากาศก็ดีทุกอย่างมันลงตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าเล็กว่าด้วยด้วยด้วย ด้วยคนสองคนเนี่ยเจมส์กับโฟมที่เขาที่เขาแบบจัดงานขึ้นมาแล้วในภายในงานก็มีแต่คนที่พวกเขารักแล้วก็คนที่รักพวกเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยเล็กเลยรู้สึกว่ามันเป็น ภาพความทรงจำที่ดี หวังว่าเล็กคิดว่ามันคงเป็นภาพความทรงจำที่ที่ดีมากๆของเจมส์กับโฟมแล้วก็ของแขกในงานทุกคนด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออน่ารักจังเลย